สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ส่งงานพานท้ายวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักงานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุดยิง cz สี่ห้าสอง นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ ครอบไกก็ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ทำร่องไปให้พร้อมใส่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท้ายพับทรงตรงนะครับ ลูกค้าเลือกมาครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะนะครับ สอบทักเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะครับ ท่านใดที่ดูคลิปจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ กดลิงก์ทักเข้ามาได้เลยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.